มาหากำปั่นเธอพี่เอ๋ยก็ไม่แม่ มาลอยงามเลยมาเลือน แต่หูชักทวีเช่นกระเอาอยากเห็นเด็กอวิชิตแต่หูชักทวีเช่นกระเอาอยากเห็นเด็กอวิชิตให้มาไกลๆมาเพลงสักนิดเถอะเนื้อพ่อแนวแก้ววิเชียร แนวแก้ววิเชียรมาฟังกระเอาโชคชัยนึกไม่ใช่มาชมเลย และมา เฉยหรือกลัวนางไม่แน่นี่ปัญหาละสำลีแน่ในว่าจักวิชิตคนไหนอยากเห็นหน้าอยากแน่แนว
โอ้ อันนี้คุณป้า สำเภา
โอป่าสำเภา
นอนฝันเห็นสังวิทย์ที่ไหม
หรือกลัวนางไม่แน่นี่ปัญหาละสำลีแน่ในก็จักวิชิตคนไหนอยากเห็นหน้าอยากแน่แนว ไม่มาบอกมาเล่าแต่ว่าป้าสำเภา ก็มาแล้วแต่ว่าวิชิตไปขออนุญาตกันก็มาลีแล้วก็รีบมา เลย
ว่าข้าวสารตวงล้นนี่ก็ยังมารีบ เห็นไหมล่ะนั่นคุณในวิชิตดอกนางกะเวานา ว่าผัวคุณเอมันลี ไม่มาลวงมาล่อกันนะไม่ชอนี่มาลีตอนนั้นมานั่ง รู้ว่ากำปั่นมาเล่น พี่น้องก็เห็นมาหลาย ดอกเนื้อมาลาย ไม่มาลึกมาลามา ไม่มาลึกมาลำมาทำมาโลกเล่นมานั่งซับพกมาได้จะให้พวงมาลัย ให้พวงมาลัยคิวลาตาลอยเนื้อไม่คิดมาลวง เล่มาโล แม่ร่มเก่าทำกลางจะทำรางทำกายทั้งลูกคนหัวต้นจนถึงคนสุดท้ายไม่อยู่คงต้องถามกัน ไม่ง่ายเบาง่ายนักยังรู้จัก ง่ายง่ายนั้นแต่ดาบุญเชิดลูกชายคนน้อยนี่อยู่ยังไง หนอ
โอ้ ถึงว่านายดาบุญเชิดลูกชายคนน้อยเอ้ยนี่อยู่ และนางงามเอ้ ยังไงโน ก็จักว่าอยู่กันไหนไม่เข้าใจเลยคนละโปก็เนื้อไม่ใช่ง่ายอัพก็งามเอ่ยว่าง่ายนุ่มเลย ก็เนื้อไม่เป็นอายอัพงามเลยว่าง่ายนุ่ม ไม่ลายตักลายขังลายข้างเอ่ยลายขาแต่ว่าวิชิตกับคุณเชิดเอ้ยนี่นะชอบหาคู่เคียงหลายคน เคียงหลายคนหนาขาวเท่าพระคุณเนื้อไม่ใช่ลายฟัน ลาย แถวแม่พี่อวดพี่อังก็เอาจะชังพี่ไอเข้ามาตั้งไม่ไหวแต่คนดีพี่เอ๋ยตวงเขาแล้วมาลิดนุ่นพี่วิชิตเนอ ก็มาเลยแกกำลังจะมอบใจพี่มาลีโอ้ยพี่ฉันมา แล้ว
ว่าโยกกันเล่นก็
โอ้เห็นใจแต่ดอกเนาะ
ขอพระยายชมอนุญาต
การปู่สมจะไม่เห็น
เอา
คนเดียวดอกนั้น
มา ฉันจะสาธก จะยกสุนทรจะเลเป็นกลอนให้พี่น้องฟังกัน อัตตานี่ประวัติเอ่ยชีวิตนะจะเลสักนิดให้ฟังนานนาน ประวัติของพ่อใหญ่ชม มานานิยมมาชื่นบ้านนี่เขาเขียนบอกกันบอกร่างบอกกาย ร่างที่ไร้วิญญาณอยู่นั่นก็สำนึก ได้ยินเสียงก็รู้สึกกันอย่างสดใส จึงขอส่งนี่กระแส แหล่ถึงเรื่องคนตายให้ปู่ย่า ตายายแกเคยได้ฟังกันบ้างหรือยัง แต่ว่าปู่ชมคนนี้ได้ถือกำเนิดตกเนินนี่ว่าเกิดมีพ่อแม่กันกลาง แกเป็นลูกชายของพ่อทิม แกมีที่ มีทางไม่มีเกลียดนะมีชังเมสมชื่นก็ชมเชย หลังจากโตใหญ่ร่างกายเป็นหนุ่มมาก็มีความภาคภูมิพ่อแกเป็นคนเปิดเผย สมัยเป็นหนุ่มนี่รูปร่างก็อย่างหล่อ ใครก็ไม่เท่าเลยสาวๆนิยมมาชมเชยเป็นหนุ่มรูปหล่ออรชร รูปร่างผิวขาวเราก็พระเอกนาง รูปร่างนี่ก็ขาวเราก็พระเอกนางเป็นที่นี่เป็นทางไม่เป็นตัดนี่เป็นทอง พอเติบใหญ่เป็นหนุ่มก็ได้เมีย แน่นอนแกเลยก็บทนี่ขจรไปแต่งกับแม่แสงจันทร์ ค่าสินสอดรอดอ้อยนี่259 สมัยแต่ก่อน
สมัยแต่ก่อนค่าสินสอดร้อยเดียว
เเราให้ฟัง ไอ้นายปันไอ้กูแต่งก็แม่มึงไอ้เทพๆเนาะ250 กว่าบาท แต่ว่าหมูเด็ก
หมูหน่อยแพงไง
หมู5 ตัว
โอ้เลี้ยงหมูหลายตัว
แต่ว่าทอง2
ทองเท่าไรบาทตอนนั้น
กะโหลก
มันเป็นกะโหลก
ค่าสินสอดรอดอ้อยนี่259ไม่ได้ไม่ใช่ว่าจะได้กันเปล่าเปล่าให้พี่น้องฟังนี่กำปั่นนะ พออายุ20 ปีนั้นก็แต่งงานนะ ก็แม่แสงจันทร์ ลูกที่เกิดมาด้วยกันก็มากมายกายกอง มีลูกคนใหญ่ว่าเป็นนี่ผู้หญิงนี่เป็นเรื่องจริง ที่เป็นเรื่องจริงที่ลุงหล่อขอจอง ชื่อว่านางสาวลำจวนนาก็นวลนา การจองเอาจนลุงหล่อขอจองเอามาเป็นคู่ใจ ว่าลูกคนที่สอง นั่นถูกต้องคือลุงโป่ย เวลาเดินขาแกไม่ลอย หลอกก็ลูกๆไอ้ทั้งหลาย แต่ลุงโป่ยคนนี้ชอบทำงา อยู่ในเมืองไปได้กับป่าประเทือง อำเภอพระไทย ในฐานะ เป็นคู่ใจ คู่จับคู่จอง ว่าลูกคนที่สามนี่ก็งามสุดโสชื่อว่าลุงโปะ ที่ป่าสายหมายปอง แต่ลุงโปะคนนี้ แกมีธรรมนีทำนองงานการนาก็แคล้วคล่องเสียยิ่งกว่าใคร แต่ส่วนลูกคนที่สี่นี่ก็เสนศักดิ์สิทธิ์นะก็ชื่อว่าสักลุงวิทย์ตอนนี้ชีวาแกก็วาย เหลือแต่ป่าสำเภา ฐานะเป็นลูก ตาไพวันนี้สังปู่ตายก็นั่งตวงแต่น้ำตา ว่าลูกคนที่ห้า นี่ก็ดี ลูกคนที่ห้านี่หัวใจอาถานะเป็นคนดีเอาสำคัญดอกเนพี่น้องเจ้าขา ชื่อว่านายนิวิชิตนะงามเหมือนมิตรชัยบัญชา ชอบหาแต่ภรรยา มาเป็นบ่วงห่วงใย แต่ว่านายนี้ วิชิตนา พี่น้องเขาก็ชี้ได้กันนางมาลิแม่บัวหลวงพวงมาลัย แต่มาลิคนนี้น้อ มาได้ผัวหล่อ คนสุดท้าย ได้ก็วิชิตนะไม่เอาก็ใครอีกนะแม่ตาคมคมมา แต่นอกจากนั้นเสียชีวิตมาแต่น้อย ฟังผมนี่จะคอยแหลสัตว์ในผสมมา แต่คนที่สิบนี่รับราชการนะเป็นตำรวจนะ ออกรวดไปตามกรม เป็นนานิยมยิ่งกว่าดูหนังฟังนิยาย สารวัตรพเด็จสัตว์นี่ก็ช่วยส่งเสริมมาได้ ก็ไม่รักเฉลิมมา แกก็หมดลวดลาย ยังเหลืออยู่นี่ ถ้าแกมาได้ก็ไม่รักนี่เฉลิมนี่ก็ยังมีลวดลาย ถึงยังไงไม่เจ็บปวดดอกตำรวจของไทย เป็นสารวัตรนา ยิ่งใหญ่ อาชีพยืนยง แต่ว่าคนสุดทองนี่ว่าน้องสุดท้ายพี่น้องเข้าใจผมแหล่แบบไม่โจง ชื่อว่าดาบตำรวจบุญเชิดนะหนังสือก็เปิดนะ เขาให้ผมแหล่เปิดโปง ครอบครัวนี่มั่นคงด้วยรักสามัคคี หลังจากแม่เสนจักมาบรรลัยตายจากในบรรดาลูกรักทั้งกุมารี ก็เลี้ยงดูพ่อคนเดียว แกโดดเดี่ยว มาหลายปีเรียวเรงนี่ก็มีสองมือทำมา แต่วันสุดท้าย ที่พ่อจะไปจากโลกแม่บุญปลูกไงฟังเนอคุณป้า วันนั้นแกไปถาง วันนั้นแกไปฟันต้นไม้แกไปได้ต้นยา ก็เลยมืดหนามืดตาเป็นลมลมตึง ลูกๆนำไปส่งนี่ว่าโรงพยาบาลนะไปถึงที่นั่นนี่ประมาณ5 ชั่วโมงหนึ่ง พ่อ ก็เป็นลมมาละเนื้อลมคลื่น หลังจากเยียวยาและหมอก็ฟื้นนะละเนื้อขึ้นมาพอฟื้นขึ้นมาเรียวแรงก็ไม่มีแม่มาเอราสีเอรูเอภาษา ลูกๆนี่ก็จ้องมองดูเท่าแต่ตาพอฟื้นขึ้นมาเรียวแรงไม่มี แกก็ป่วยกระสอบนี่กระเส โอสถรักษาฐานะบิดาอยากให้หายดี แต่วันสุดท้ อายุของพ่อเรานี่ตกเก่าว่า13 ปี พ่อก็เลยคันลีจากลูกไปแล้ว ยังเหลือความดีนี่ที่มีเบื้องหลังพี่น้องนี่ที่นั่งฟังตามกำหนดแนว บุคคลที่รักก็ได้จากเองไปแล้วแค่ฟังเพลงโคราชนะเสียงเจวเจวพ่อก็มาจากไปจริงๆ คิดถึงนี่มาครั้ง นำลูกนำเต้าในความเมตตา มาตั้งกองกฐินในวัดในวาปู่ย่าไม่เฉยนิ่ง แค่นำลูกนำเต้าทำบุญ นี่อบอุ่น จริงๆถ้าฉันมาทันไม่ให้พ่อชมตายทิ้งดอกกำปั่นจะตายแทน จึงขอสั่งไว้นาคุณป้าลำจวนนา ถึงเวลาจะด่วนในฟังกำปั่นบ้านแทนนา ที่นี่จะเป็นทั้งพ่อเป็นทั้งแม่เป็นทั้งพี่สาวใหญ่ อะไรอะไร อย่าขาดแคลนถึงอยู่คนละถิ่นนะดินละแดน ก็ให้มันเลมันดู น้องคนที่ห้าป้าจวนมหาเรสนิทก็เพราะว่านายนิวิชิตนี่เขาเป็นคนเจ้าชู้ ถึงพ่อแม่ไม่มีตายแล้วเละให้มันมาเล ให้มันมาดู สีต่างว่ามาช่วย อุ้มชูสวดชินบัญชร ตลอดเคยใหญ่ ก็ชื่อว่านายทองหล่อรูปร่างก็ปอ แม่มิงเอสมอน บรรดาน้องๆก็หวังจะอาศัย พี่สาวใหญ่ แม่อรชร ผมจึงแหล่เป็นท่อนให้ท่านเห็นเป็นทาง มีเกิดมีแก่มีเจ็บมีตายแล้วมันห้ามนี่ไม่ได้ไม่โด่งนี่ไม่ดังคนเรามีเกิดนะตะเกแต่กังผลที่สุดนะต้องฟังร่างไว้ก็แผ่นพาราม คนเราทุกวันนะเอ่ยคบกันด้วยใจ คนเราทุกวันนะเอ่ยคบกันด้วยใจ ถ้าหมูไปไก่มา เอ่ยเราก็ไม่ว่าอะไร คนเราทุกวันถ้าคบกันแบบเพื่อนพ้องถ้าคบกันด้วยเงินทองเห็นจะไม่ต้องสงสัย ต้องแตกร้าวกันแน่คือท่านผู้แก่เคยเตือนเพื่อนเราถ้าเผาเรือนจะคบเป็นเพื่อนได้อย่างไร เพื่อนเราถ้าเผาเรือนคบเป็นเพื่อนก็ลำบากคืนพูดไปก็อายปากรู้สึกกระดากกระเดียมใจ รู้สึกกระดากกระเดียมใจ คนดีตายยากคนชั่วตายยากคนดีตายเร็วบางทีก็เลวก็เลวไปตามพระมาลัยแต่วันนี้พี่น้องเขาปรองดองสมัคคีมานั่งฟังเพลงอยู่นี้แล้วเขาไม่หนีไปไหนแต่ส่วนตัวลุงหมื่นนี่เงินหมื่นแกก็มี แกเป็นมหาเศรษฐีระดับหนึ่งในเมืองไทย ถ้าหากว่าแกไม่กินเหล้า เงินทั้งหมดนั้นหนอมี9 ล้าน แต่ว่าแกคนชอบทำทานให้ทั้งลาวทั้งไทยแต่ปู่โซนอย่าฟังเสียงอย่าฟังสำเนียงอย่างถนัดแกชอบฟังเพลงโคราชแกยังไม่หนีไปไหน ปู่โซนคนนี้ก็มั่งมีอยู่ละแม้ เวทนาแต่ลุงแน่ ไปนั่งตะเปะอยู่กับใคร คือลุงแน่คนนี้แกฟังเพลงดีเวลาแสดงยิ่งแต่ตัวปู่เสงนี่หน้าตาสดใส นานๆทีจะมีเพลงมาบรรเลงในบ้านกล้วยแกปล่อยงัวปล่อยควายนี่แกไม่ห่วงแกจะไม่ใจ นี่ได้ลุงหมื่นนี่ก็มาให้เงินค่าชลมุน เงินใบนี้เป็นเงินเท่าแก่ทูลก็หรือว่าเป็นเงินใคร เท่าแก่ทูลฝากมาก็เขาท่ามาให้ฉัน อ้าวลุงหมื่นลองจกมาเอสักพัน ให้กำปั่นได้ไหม เงาะมีมาหมื่นเดียวนี่หวาดเสียวเอาเสีย เงาะยืนคลำอกเงาะยืนคลำเอแต่เสื้อ เพราะว่าแกสวมเสื้อลาย มนุษย์มนาเกิดมาในโลกมีทุกข์มีโศกปนเศร้า ไม่ว่าเขาไม่ว่าเราต้องมีดีและมีร้ายฉะนั้นพี่น้องเกิดมาต้องพากันทำบุญ เขาบอกว่าทำทานเป็นทุนนา จะไม่อุ่นหัวใจเป็นชา คนเราทุกวันเอ้ยคบกันที่ใจ คนเราทุกวันเอ้ยคบกันที่ใจ ถ้าหมูไปไก่มา เอ้ยเราก็ไม่ว่าอะไร
ขอบคุณปู่แสงด้วย
มนุษย์เราทั้งนั้นต้องพึ่งกันอยู่เป็นนิจถ้าเขามีมิตรจิตเนี่ยเราต้องมิตรนี่กใจ
ต้องมีมิตรใจด้วย
ชายข้อเปลือกหญิงข้อสามโบราณว่าน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าอาชาใส พึ่งกันไปพึ่งกันมาแบบภาษิตเก่าเราก็จิตคิดดูเล่าเขาก็ใจ เราก็จิตคิดดูเล่าอย่าเอาเปรียบจะพูดยำยามเหยียบกันไปทำไม ถ้าพูดยำยามเหยียบมันก็ไม่เหมาะอีกฝ่ายหนึ่งหัวเราะอีกฝ่ายหนึ่งร้องไห้ มันจะไม่ราบไม่รื่นไม่ชื่นบานมนุษย์เราต้องมีการให้อภัย ไปด้วยเชิญด้วยช่วยกันเที่ยวในโลกนี้นอนคนเดียวเสียวไม่ได้ต้องพึ่งพาอาศัยผูกไมตรีโบราณว่าเศรษฐียังขาดไฟ ลูกเต้ามายึดดึงพึ่งพ่อแม่ผู้น้อยแย่มายึดดึงพึ่งผู้ใหญ่ เนอภรรยาหมายกำดึงพึ่งสามี แก่แล้วฝากผีและฝากไข้ คนจนหรือรวยไม่พ้นมวยมรณะร่างกายพอผุพังไม่ถูกฝังก็เผาไฟ ที่อยู่ยังไม่หมดคือเกียรติยศชื่อเสียงรักษาไว้ให้สุดเวียงเราสู้กันเพียงขาดใจ คนเราทุกวันนาเอ้ยคบกันที่ใจ คนเราทุกวันนาเอ้ยคบกันที่ใจ ถ้าหมูไปไก่มาเอ้ยเราก็ไม่ว่า อะไร ที่อยู่ยังไม่หมดคือเกียรติยศชื่อเสียงรักษาไว้ให้สุดเหวี่ยงเราสู้กันเพียงขาดใจ คนซื้อกินไม่หมดคนคดกินไม่พอไม่มีเราก็ขอไม่พอเราเฉยไว้
ไม่มี
เนี่ย
ขอไม่มีไม่ขอ
ไม่มีเราก็ขอ
ขอ
แล้วเดี๋ยวเขาเปลี่ยนสุภาษิตใหม่เนี่ย
เปลี่ยนไปยังไง
เขาบอกว่าอะไรคนซื้อกินไม่หมด
คนซื้อกินไม่หมด
คนคดกินไม่พอ
กินไม่พอ
เดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนใหม่เนี่ย นะ
เปลี่ยนใหม่แล้ว
คนซื้อ
กินไม่หมดมีเงินซื้อก็กินไม่หมด
ฮะ คนซัดซื้อนี่นะคนซื้อกินไม่หมด
จ้า
เขาเปลี่ยนใหม่แล้ว
ก็เปลี่ยนมา
คนซื้อ องนิดหน่อย กินแล้วก็หมด คนคด กินตลอดชีวิต
ช้าขาด
คนซื้อกินไม่หมดคนคดกินไม่พอไม่มีเราก็ขอไม่พอเราเฉยไว้อดทนซื่อสัตย์ปฏิบัติตามระเบียบไม่เอารัดเอาเปรียบเราจะไม่เหยียบย่ำใคร ใครจะสูงใครจะต่ำไม่จำเป็นใครจะมองใครจะคอมเมนต์หาเกรงไม่รักโกรธโลภหลงปลงกันเถิดชั่วดีมีกำเนิดจากความใคร่ คนเห็นคนเป็นคนนั่นเลยคนคนเห็นคนไม่ใช่คนใช่คนไม่จะยากดีมีจนก็ต้องเป็นคนทุกคนไปชั่วหรือดีมีหรือไพร่ไม่พ้นคน นี่คือพระราชนิพนธ์น่าสนใจ พระองค์ประเสริฐที่สุดเป็นสมมุติเทวาทรงพระอักษรเป็นสุภาษิตสอนไทย อยากให้มนุษย์เรานี้ประนีประนอม อ่อนน้อมรำลึก ฝึกนิสัย สัตว์โลกทั้งหลายแหล่มีเกิดแก่และเจ็บตายทั่วสารพางในร่างกายเราก็ต้องวอดวายไม่มีถาวรอะไรอะไรเราก็ไม่จีรังเนื้อและหนังมันก็เป็นเหยื่อนอนอย่าได้ยามเหยียดรังเกียจรังงอนโลกคือโรงละครเพียงชั่วคราวเราทุกท่านพากันแสดงผมมิเด็กเล็กนำมากล่าวใครมีบทมาฉากก็ยาวทุกคำทุกเช้าและนี่คือการแสดงพอเข้าฉากละไม่อยากลืมตาเนื้อหนังมังสาก็พาเหี่ยวแห้งหนังตาปิดม่านปิดการแสดงผมชี้แจงมันเป็นเรื่องจริงมาเป็นตัวเด็กแล้วก็เป็นตัวแล้วก็ผู้ใหญ่เป็นตัวแล้วผู้ชายเป็นตัวผู้หญิงยกตัวอย่างละมาอ้างมาอิงละ ชีวิตแท้จริงคล้ายเรื่องละคร คิดดูถ้าท่านผู้เป็นปราชญ์จะได้ประมาทในเรื่องมวยมอนจงเชื่อพระธรรมคำสั่งสอนโลกคือโรงละครมานะคือมาแสดงอะไรละต้องให้ถึงบท ตามกำหนดละที่ท่านปรารถนาจะได้เรื่องลือขึ้นชื่อลือชา ปู่เสงเอ๋ย เขาบอกว่ามนุษย์เกิดมาทั่วหน้า ต้องรำกันมารำกันไป คนเราทุกวันนะเอ้ยคบกันที่ใจ คนเราทุกวันนะเอ้ยคบกันที่ใจ ถ้าหมูไปไก่มาเอ้ยเราก็ไม่ว่าอะไร ขอเป็นตัวแทนเจ้าภาพต้อนรับพี่น้อง ที่มานั่งมามองในอย่างมีความหมาย ขอบคุณป้าจำปีและลุงเรียนแกไม่เพียรเปิดบ้านยังมารอฟังกำปั่นตลอดกระเป๋าโชคชัย ต้องขอขอบคุณลุงโปย ก็ได้มาฟังกำปั่น แต่ลุงโปยคนนั่นก็เป็นผัวของป้าใบ